ปราปต์ บุนปาน อำนาจและการต่อต้าน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ 12 วันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2557 บทความชิ้นนี้นำมาจากมติชนออนไลน์ จัดทำและเผยแพร่ในรูปแบบเสียงอ่านโดยทีมงาน Ebook Can Talk อ่านโดยภัทร ภีรภาท อำนาจและการต่อต้าน ปราปต์ บุนปาน ตัวแปรที่มากมาย คุณจะเอาอะไรคุม ความหลากหลายของสาวหนุ่ม คนแก่กลุ้มนอนไม่หลับ ด้านบนเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งจากบทกวีชื่อเชิญเขียนสมัยใหม่โดยไม้หนึ่งกอกุลทีกวีการเมือง ผู้ถูกลอบสังหารก่อนหน้ารัฐประหาร 22 พฤษภาคมไม่นานนัก คิดถึงบทกวีชิ้นนี้หลังได้อ่านข่าวที่นายปณิธานวัฒนายากร ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ว่านักศึกษาผู้ชุมนุมที่ใช้สัญลักษณ์3นิ้ว ต่อต้านรัฐบาลนั้นนำสัญลักษณ์ดังกล่าวมาตีความใหม่ โดยไม่เกี่ยวข้องกับความหมายเดิมในหนัง ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เคยเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศจะยังคิดว่ามีผู้ที่สามารถผูกขาดอำนาจในการนิยามความหมายให้แก่สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมต่างๆเอาไว้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อย่างไรก็ดี ถ้าตัดประเด็นการต่อสู้ทางการเมืองวัฒนธรรมออกไปแล้วพิจารณากันที่สภาพความเป็นจริงในทางการเมืองล้วนๆต้องยอมรับว่าในระยะสั้นคงไม่มีใครสามารถทำอะไรระบอบอำนาจปัจจุบันที่ลงหลักปักฐานผ่านโครงสร้างกลไกการบริหารราชการแผ่นดินอันสลับซับซ้อนได้หรอก ลำพังแค่การชู3นิ้ว การตีความหนังให้มีนัยยะท้าทายรัฐบาลหรือระบอบอำนาจ การแปลอักษรเป็นภาพบุคคลผู้ไม่เป็นที่พึงปรารถนาของรัฐไทยกลางสนามกีฬาแห่งชาติ พร้อมๆกับการกลับคืนสู่โลกออนไลน์ของเจ้าตัว คงไม่สามารถทำให้ระบอบอำนาจปัจจุบัน พังทลายลงได้โดยพลัน หรือแม้กระทั่งจะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในระยะยาวได้หรือไม่ ก็ยังน่าตั้งคำถามอยู่ณ ปัจจุบัน กิจกรรมต่อต้านอำนาจรัฐผ่านเครื่องมือทางวัฒนธรรมเหล่านั้น มีสถานะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ชั่วครั้งคราว แห่งการได้ระบายความอึดอัด คับข้องใจ เป็นรูระบายช่องเล็กๆที่ช่วยปลดปล่อยความตึงเครียดภายในสังคมการเมืองในยุคสมัยซึ่งไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบอำนาจรัฐได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นอกจากไม่มีศักยภาพจะล้มล้างอำนาจรัฐหรือรัฐบาลแล้ว เผลอๆกิจกรรมต่อต้านท้าทายเชิงสัญลักษณ์ยังอาจช่วยยืดอายุของระบอบอำนาจปัจจุบันเสียด้วยซ้ำ เมื่อความตึงเครียดอึดอัดทางการเมืองถูกปล่อยระบายออกไปบ้าง นี่ยังไม่นับว่าหากสถานการณ์ต่อต้านลุกลามขึ้นมาจริงๆระบอบอำนาจก็ย่อมสามารถจัดการปัญหาได้อย่างเด็ดขาดอยู่แล้ว ด้วยอำนาจอันไพศาลของตนเอง ดังเช่นที่ปรากฏชัดเจนในช่วงหลังการรัฐประหารใหม่ๆหรือในท่ามกลางข่าวคราวการต่อต้านท้าทายเล็กๆน้อยๆของนักศึกษาปัญญาชน ที่คล้ายจะแพร่กระจายจนยากควบคุม ก็ยังมีข่าวคราวที่แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วอำนาจของรัฐไทยสามารถจัดการปัญหาบางเรื่องได้อย่างเด็ดขาดเพียงใด ทว่าการใช้อำนาจเด็ดขาดกับกิจกรรมการต่อต้านเชิงสัญลักษณ์ก็มีจุดร่วมกันอยู่ประการหนึ่ง นั่นคือโดยทั่วไปแล้ว ปฏิบัติการทั้งสองด้านที่เหมือนจะเป็นปฏิปักษ์ต่อกันมาเกิดขึ้นและดำเนินไปอย่างรวดเร็วในชั่วระยะสั้นๆถูกจำกัดด้วยบริบทเฉพาะทางด้านพื้นที่และเวลาของมันเอง รวมทั้งมีแนวโน้มที่จะไม่สามารถกลืนให้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตประจำวันปกติได้ เพราะไม่มีใครสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้อย่างดุดันเด็ดขาดทุกวัน พอกับที่ไม่มีคนซึ่งต้องทำมาหากินที่ไหนจะมุ่งมั่นต่อต้านรัฐผ่านกิจกรรมนู่นนี่อยู่ตลอดเวลา ปัจจัยสำคัญในการรักษาอำนาจรัฐจึงได้แก่ การพยายามกุมสภาพให้วิถีชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่ดำเนินไปอย่างเป็นปกติ ถ้าผู้คนรู้สึกหวาดกลัวเกินกว่าปกติ รู้สึกว่าพวกตนได้รับความยุติธรรมน้อยกว่าปกติ รู้สึกว่าตนเองกำลังประสบปัญหาปากท้องมากกว่าปกติในทุกๆวัน ภาวะเหล่านั้นแหละจึงจะล้มรัฐบาลลงได้ และสามารถกร่อนเซาะระบอบอำนาจได้อย่างมีนัยสำคัญ จบบทความ ปราบบุญปาน อำนาจและการต่อต้าน